เดี๋ยวโอจะพาไปพบกับความคิดสร้างสรรค์นะคะของน้องๆเยาวชนค่ะ
ครับ
ในการแสดงออกทางผลงานทางด้านศิลปะนะคะ เกี่ยวกับการป้องกันการทุจริตเพื่อกระตุ้นการตรวจสอบการใช้เงินแผ่นดินค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ งานแสดงภาพวาดศิลปะนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งนะคะของงานรู้รักเงินแผ่นดินนะคะ ซึ่งสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจัดขึ้น เพื่อสร้างเครือข่ายรักและหวงแหนทรัพย์สินของชาติค่ะ มีน้องๆเยาวชนระดับมัธยมศึกษาในจังหวัดนครราชสีมานะคะ ส่งภาพประกวดกว่า สามสิบ ภาพด้วยกันนะคะ และสำหรับภาพวาดที่ชนะเลิศอันดับ หนึ่งถึงสามนะคะ สื่อให้เห็นถึงการโกงกินประเทศชาติบ้านเมือง ด้วยการแบ่งผลประโยชน์ทำให้ประเทศเติบโตช้า ภาพการแสดงออกของเงินตรา และสื่อภาพสื่อให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจนะคะ ในการรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติทำให้เงินตราของชาติไม่รั่วไหลค่ะ และภาพวาดแต่ละภาพนะคะ ก็มีความสวยงามที่แตกต่างกันค่ะ ภายใต้แนวคิดรู้รักเงินแผ่นดิน เพื่อกระตุ้นการมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการใช้เงินแผ่นดินที่ไม่ถูกต้อง และสะท้อนให้เห็นถึงการทุจริตนะคะ เป็นเรื่องที่น่ารังเกียจและยอมรับไม่ได้ค่ะ
อืมเอาละครับ วันนี้รู้สึก